ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ สี่สิบเจ็ด สองเทวดาผู้พิทักษ์ เมื่อทั้งสองกลับถึงบ้านหยางจิ้งเสียนไม่อยู่ถังซีจึงโทรหาหยางจิ้งเสียนบอกว่าเธอกับพี่ชายกำลังจะออกไปงานเลี้ยง หยางจิ้งเสียนดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นและบอกว่าเธอออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆจะไม่กลับไปทานอาหารค่ำที่บ้านสองพี่น้องจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าและออกไปข้างนอก ถังซีอยู่ในชุดของกับรองเท้ากุชชีที่ดูเหมือนผลิตขึ้นมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเธอสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้ากางเกงยีนสีขาวและรองเท้าแบบคลาสสิก ปล่อยผมนุ่มสลวยเคลียร์ไหล่ใบหน้าขาวผ่องไร้เครื่องสำอางทำให้เธอดูเด็กและน่ารักมีเสน่ห์เมื่อเห็นเธอเซียวจิ่งก็เป่าปากบอกว่า น้องสาวพี่เธอดูสวยมาก พี่รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พาเธอออกไปเที่ยวกับพี่ ถังซียิ้มวางท่าแบบหญิงสาวสวยยืนเขย่งบนปลายเท้าและโอบแขนรอบไหล่เซียวจิ่งจากนั้นเธอก็พูดอย่างอิ่มอกอิ่มใจ แน่นอนสิคะก็ฉันเป็นน้องสาวพี่นี่นาพี่หล่อน้องก็ต้องสวยน่าสิ เซียวจิ่งขำท่าทางของถังซีจึงย่อตัวลงเล็กน้อยให้อยู่ในระดับเดียวกับเธอ จากนั้นทั้งสองก็เดินออกจากบ้านไปแบบนี้ เซียวจิ่งขับรถเฟอร์รารี่คันหรูของเขาออกจากบ้านถังซีรู้สึกว่าช่างเข้ากันได้ดี เธอคิดว่ามีเพียงรถสปอร์ตแบบนี้เท่านั้นที่เข้ากับอารมณ์ของเซียวจิ่ง เมื่อทั้งสองมาถึงสโมสรเซียวสารออยู่ที่นั่นแล้วทันทีที่เห็นถังซีปฏิกิริยาเขาก็เหมือนกับตอนที่เซียวจิ่งเห็นเธอเขาผิวปากและบอกว่า นางฟ้าน้อยของพี่พี่ว่าเราควรกลับไปจัดปาร์ตี้กันที่บ้านจะดีกว่านะ ถังซีพูดไม่ออกถ้าคนไม่รู้ว่าเธอเป็นน้องสาวทุกคนคงคิดว่าพวกเขาห่วงคนรักอย่างแน่นอน เซียวสาเดินเข้าไปหาแล้วมองดูถังซีขึ้นขึ้นลงลงจากนั้นเขาก็ทำปากยื่นถามถังซีว่า นี่น้องทำไมถึงไม่สวมหน้ากากกับหมวกล่ะ วันนี้จะมีคนไม่ดีด้วยเหรอคะ ถังซีถามพร้อมกับกระพริบตาปริบๆเซียวสาส่ายศีรษะ ไม่มีแน่นอนพวกเขาทุกคนเป็นเพื่อนสนิทของเราไม่มีใครที่มีเจตนาร้ายอย่างที่เธอรู้จริงกับพี่เป็นคนดีมีความซื่อตรงดังนั้นไม่ต้องกังวลเพื่อนของเราเป็นคนดีแน่นอน คราวนี้ถังซีพูดไม่ออกเลยจริงๆพี่คะทำไมพวกพี่ช่างหลงตัวเอง ทั้งสามเข้าไปในห้องพิเศษของสโมสรนี่เป็นครั้งแรกที่ถังซีมาในสถานที่แบบนี้สโมสรแห่งนี้ดูเหมือนบาร์แต่ไม่ใช่บาร์มีความบันเทิงทุกประเภทที่นี่แม้เธอจะชอบความสนุกสนานแต่เธอไม่เคยมาสถานที่แบบนี้มาก่อน มีคนหลายคนอยู่ในห้องแล้วตอนที่พวกเขามาถึงชายหนุ่มคนหนึ่งลุกขึ้นทักทายเซียวจิ่งและเซียวซา เฮ้เซียวซาเซียวจิ่งเข้ามาเร็วแล้วเซียวเหยาละอยู่ไหน เซียวสากับถังซีนั่งลงบนโซฟาด้านข้าง งานพี่ใหญ่ของฉันลึกลับมากใครจะไปรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาเป็นคนลึกลับอย่างกับสายลับเชียวละ เซียวจิ่งไปหยิบเครื่องดื่มมาให้ถังซีเขาส่งให้เธอแล้วนั่งลงทางขวาจากนั้นเซียวสาก็พูดอีกว่า เขาออกจากบ้านไปแต่เช้าเขาเป็น ซี ไอ เอ จริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังวุ่นวายอยู่กับอะไร ถังซีกลอกตาไปมาพี่สองคนนี้ยังมีหน้าเอามาพูดเล่นเป็นเรื่องไร้สาระได้หน้าตาเฉยอีก แสงในห้องค่อนข้างสลัวคนในนี้มองเห็นไม่ชัดว่าหน้าตาถังซีเป็นอย่างไรเนื่องจากถังซีนั่งอยู่ข้างเซียวสา คนส่วนใหญ่จึงคิดว่าเธอเป็นแฟนเขาและไม่สนใจเธอมากนักแต่ก็ต้องประหลาดใจเมื่อเซียวจิ่งไปหาเครื่องดื่มมาให้เธอและนั่งลงข้างๆพวกเขาดูเหมือนเทวดาผู้พิทักษ์ทั้งสองของเธอ ชายหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้นขณะลุกไปเปิดไฟ หญิงสาวคนนี้ใครหรือโอ้โหเธอมีเพลย์บอยตั้งสองคนทำหน้าที่เป็นเทวดาผู้พิทักษ์ เมื่อชายหนุ่มคนนั้นเปิดไฟเขาก็รู้สึกว่ารัศมีเจิดจ้าสาดส่องมาที่ดวงตาเขาเขาเคยเห็นหญิงสาวสวยๆมามากมายแม้แต่น้องสาวเขาก็น่าจะสวยกว่าผู้หญิงคนนี้แต่เขารู้สึกว่าหญิงสาวตัวเล็กๆตรงหน้าเขาช่างเจิดจรัสเหลือเกิน เซียวจิ่งยืนขึ้นบังมุมมองของเขาและตะคอกเสียงดัง เฮ่อหวานโจวนายมองอะไรขยับสายตาของนายออกไปจากน้องสาวฉันไม่อย่างนั้นฉันจะควักลูกตานาย โอ้ ชายหนุ่มอีกคนยืนขึ้นและอุทาน มีหน้าล่ะฉันคิดว่าเธอดูน่าคุ้นๆน้องสาวนายนี่เอง ฉันเห็นเธอในข่าวเมื่อวันก่อนเธอสวยจริงๆฉันคิดว่าเป็นเพราะเธอแต่งหน้า แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอสวยตั้งแต่เกิด ขณะพูดประโยคนี้ชายหนุ่มคนนั้นก็มองถังซีขึ้นขึ้นลงลงแล้วหัวเราะเบาๆพูดต่อไปว่า แต่รูปร่างเธอ หุบปาก นายนี่ไร้ยางอายจริงๆพูดจาน่าเกลียด อย่างมู่คุณตอบกลับพร้อมกับยักไหล่ พูดจาน่าเกลียดอะไรฉันก็เป็นญาติเซียวโหรเหมือนกัน อย่างมู่คุณ เซียวสาก็โกรธเช่นกัน มีญาติที่ไหนมองน้องด้วยสายตาแบบนายนายระวังตัวให้ดีถ้าน้องสาวฉันฟ้องคุณแม่ว่านายก่อกวนเธอนายเสร็จแน่ ทั้งซีทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอยกมือขึ้นแล้วพูดว่า นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ๆฉันพวกเขาพูดแทนฉันไม่ได้หรอกอย่าไปฟังพวกเขาเลย เฮ่อหวานโจยิ้มมองถังซีด้วยท่าทางโปรยเสน่ห์ ปรากฏว่าน้องเซียวโหรพูดได้เมื่อกี้มีแต่พี่ๆของเธอพูดแทนเธอฉันเกือบจะคิดว่าเธอพูดไม่ได้ ถังซียิ้ม พี่เฮ่อนี่ตลกจริงๆเธอรู้จักฉันด้วย เฮ่อหวานโจกล่าวพร้อมกับหลิวตาให้ถังซีจากนั้นก็พูดต่อ คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจอารมณ์ขันของฉันโดยเฉพาะพวกผู้ชายฉันไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาฉันแค่บอกให้เขาลองมองหาคนอื่นดูบ้างเขาก็ไม่พูดกับฉันอีกเลยจนกระทั่งตอนนี้ทำไมล่ะมันร้ายแรงนักเหรอ เซียวจิ่งคำรามใส่เขา เขาไม่ได้อยู่ที่นี่อย่าพูดจาไม่ดีถึงเขาลับหลัง ถังซีสนใจขึ้นมาทันทีและถามว่า พี่เฮอกำลังพูดถึงใครคะ เธออาจยังไม่รู้จักคนคนนั้นให้ฉันเล่าให้เธอ นี่น้องชายปัญญาอ่อนของนายจะมาไหม คืนนี้ เซียวจิงส่งเสียงคำรามขัดจังหวะเฮ่อหวานโจวเขาไม่ต้องการให้น้องสาวรู้เรื่องชีวิตของเฉียวเหลียงมากมายนัก จากที่เขารู้จักเฉียวเหลียงมาน้องสาวเขาจะต้องลงเอยด้วยความเจ็บช้ำถ้าหากเธอตกหลุมรักเฉียวเหลียงเธอดูแปลกไปจริงๆเวลาได้ยินเฮ่อหวานโจวพูดถึงเฉียวเหลียง อย่าเรียกน้องชายฉันแบบนั้น เมื่อได้ยินเซียวจิงหัวเราะเยาะน้องชายเขาเฮ่อหวานโจวก็ปกป้องน้องชายทันที น้องชายฉันแค่เป็นคนรักษาศีลธรรมอย่างเคร่งครัด นายคิดว่าคนทุกคนต้องเสเพลเหมือนนายงั้นเหรอ อ้าวนี่นายพูดถึงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย เซียวจิงฉุนเฉียวแล้วพูดต่อไป เขาไม่อยู่ที่บริษัทก็อยู่บ้านไม่เคยออกมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกับใครเลยฉันจำเขาไม่ได้เลยรู้ไหมตอนเราเจอเขาวันก่อนวันนี้ถ้าเขาไม่ได้โทรหาฉันฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคือคุณชายรองตระกูลเฮ่อ เขาโทรหานายเหรอ เฮ่อหวานโจถามพร้อมกับเลิกคิ้วขึ้น โทรทำไม สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ